ต่อกันที่ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกันหน่อยนะครับคราวนี้ก็เป็นผลงานของตำรวจภูธรภาค เจ็ด นะครับก็นำโดยพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด ปฏิบัติการในครั้งนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าทางผู้ต้องหาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการซุ่มดูอยู่เมื่อผู้ต้องหาเห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บพยายามที่จะขับรถหลบหนีนะครับแต่ก็ไปเหยียบอุปกรณ์ป้องกันทำให้ยางรั่วทั้งสี่เส้นไม่สามารถที่จะหลบหนีไปได้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมทั้งผู้ต้องหาได้และก็รวมไปถึงยึดของกลางเป็นยาบ้าได้กว่า หนึ่งแสน เม็ดนะครับโดยคนร้ายสารภาพบอกว่ารับค่าจ้างขนยาบ้าได้เงิน หนึ่งแสน บาทครับ ไปดูปฏิบัติการนี้กันหน่อยนะครับที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกุมและตรวจยึดของกลางเครือข่ายยาเสพติดสองคดีล็อตแรกนะครับสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ห้ารายแล้วก็ยึดของกลางยาบ้ากว่า หนึ่งแสน เม็ดเลยทีเดียวพร้อมกับรถอีกสี่คันโดยคดีนี้จับกุมได้ที่จุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิสังขละบุรีหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับต่อเนื่องบริเวณไร่อ้อยริมถนนหมู่ที่สี่
อืม
ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองกาญจนบุรี ส่วนอีกคดีนะครับรายนี้ได้มีการแถลงผลตรวจยึดของกลางเป็นยาบ้ารวมจำนวนประมาณอีก สามหมื่น เม็ด
ค่ะ
บริเวณริมถนนทางหลวงสาย สามสองสามเจ็ด เทศบาลตำบลบ้านไร่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีหลังจากผู้ต้องสงสัยเป็นหญิงสาวโยนของกลางทิ้งระหว่างเจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มนั่นเองครับ ย้ำกันอีกทีจุดแรกสามารถจับกลุ่มได้ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีส่วนอีกจุดนะครับก็คือจับกลุ่มได้ที่นี่เลยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ ต่อมาได้มีรถยนต์โตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์สีดำขับมาจอดที่จุดวางยาบ้าจากนั้นก็มีชายหญิงคู่หนึ่งนะครับลงจากรถมาหยิบเอาถุงยาบ้าดังกล่าวเจ้าหน้าที่ซึ่งกำลังซุ่มดูอยู่
ค่ะ
ได้แสดงตัวเข้าจับกุมทันทีเมื่อผู้ต้องหาทั้งสองคนก็คือชายหญิงคู่นี้เห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บก็รีบขึ้นรถและพยายามขับรถหนีไปเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ตามเส้นทางได้นำอุปกรณ์เข้ามาปิดเส้นทางการหลบหนีทำให้รถของผู้ต้องหาไปเหยียบกับอุปกรณ์ป้องกัน
อืม
ทำให้ยางรั่วทั้งสี่เส้นแน่นอนยางรั่วแบบนี้ไปไหนไม่รอดนะครับไม่สามารถหลบหนีไปได้จากการตรวจค้นในรถก็ไปพบถุงยาบ้าที่เจ้าหน้าที่มาวางไว้จำนวนหนึ่งถุงแล้วก็ได้ทำการตรวจดูต่อหน้าผู้ต้องหาทั้งสองคน
ค่ะ
โดยผู้ต้องหาทั้งสองให้การยอมรับสารภาพ จึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงการแถลงในเรื่องนี้กันครับ
ตำรวจภูธรภาคเจ็ดร่วมกับทางตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีและก็ทางปปสทางอำเภอทองผาภูมิและกรมนจังหวัดรวมทั้งปปสภาคเจ็ด ได้ มีการจับกุมคดีผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญ สืบเนื่องจากตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการ ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายใต้การนำพลเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ทุกพื้นที่ดำเนินการสืบสวนจับกุมยาเสพติดซึ่งโดยไม่ว่าจะเป็นผู้เสพผู้ค้าผู้จำหน่ายทั้งรายย่อยรายใหญ่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะยาเสพติดที่ลำเลียงมาตามแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาในราชอาณาจักรไทยตรงนี้จะซึ่งถ้ามีการเผยแพร่ นี่ขนาดยังพูดอยู่ยังมีโทรศัพท์เข้ามาเลยนะ มีการพรุ่งนี้เข้าลงสู่ชุมชนและจะเป็นอันตรายต่อเยาวชนของเรา วันนี้ก็เป็นผลงานอยู่สองส่วนก็คือของตำรวจภูธรกาญจนบุรีคือโรงสภ.ทองผาภูมิร่วมกับทางพื้นที่ก็คือทางตำรวจตระเวนชายแดนทางกรมน และก็ทางทหารและก็ทางปปสและทางฝ่ายปกครอง ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือที่สภ.ดำเนินสะดวกนะครับซึ่งผู้ปฏิบัติหลักก็คือตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่ได้ร่วมบูรณาการกับตำรวจพื้นที่และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมอยากเรียนอย่างนี้ว่าขณะนี้รัฐบาลก็ดีและนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีได้เน้นหนักในเรื่องการดีเอ็กซเรย์สแกนชุมชนต่างๆนะครับเพื่อจะหาผู้เสพและก็ผู้ค้ารายย่อยเพื่อจะขยายผลต่อผู้ค้ารายใหญ่และจะทำการสืบทรัพย์ทำการยึดทรัพย์ทุกรายอันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาล วันนี้สำหรับรายละเอียดต่างๆในการจับกุมในคดีแรกผมจะมอบหมายให้สภ.ทองผาภูมิชี้แจงเพิ่มเติมส่วนคดีที่สองจะให้ทางผู้กำกับตำรวจตระเวนชายแดนนะครับชี้แจงเพิ่มเติมในในการร่วมปฏิบัติงานถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีฮะทุกหน่วยที่ท่านเห็นอยู่นี้ทั้งฝ่ายทหารฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนและก็ตำรวจพื้นที่เราได้ทำงานร่วมกันบูรณาการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับมีการขับเคลื่อนอย่างจริงจังทางผู้การราชบุรี และฝ่ายสืบสวนและฝ่ายสอบสวนนะโดยมอบหมายท่านรองวรายุทธเนี่ย ขยายผลเรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับที่ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ออกหมายจับขณะนี้สืบสวนเราประกบตัวไว้แล้ว ผมเรียนกับน้องๆสื่อมวลชนเลยว่านอกจากเราทำการจับกุมยาเสพติดได้ผู้ต้องหาเรายังได้ตรวจยึดรถยนต์ที่เกี่ยวข้องอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะพาสื่อมวลชนเยี่ยมชม อันนี้ก็ต้องขอบคุณอยากจะให้ปปสเพิ่มเติมในประเด็น แหล่งที่มาของยานิดนึงเผื่อสื่อจะได้ต้องคำถามนะเรียนเชิญปปสนิดนึง
ครับขออนุญาตนะครับ เอ่อ ทาง จากการจับกุมครั้งนี้นะครับ ทางปปสก็ปกติทางเรื่องสืบทรัพย์ทางปปสจะมีความเชี่ยวชาญมากกว่าทางตำรวจเดี๋ยวเราจะเข้าไปร่วมสืบทรัพย์ ตามเส้นทางการเงินเส้นทาง ทรัพย์ของผู้ต้องหา เดี๋ยวนี้มันมีระบบใหม่ที่คิดเป็น value ว่า ผู้ต้องหาค้ายามากี่ปีมันจะมีการยึดทรัพย์ย้อนหลังกลับไป ถึงจะเป็นมรดกเราก็ยึดได้ครับ ครับก็เดี๋ยวในคดีสองคดีนี้เราจะเข้าไปร่วมที่จะสืบสวน หาทรัพย์ครับ
ขอบคุณนะอันนี้อยากจะประชาสัมพันธ์เลยว่า ทรัพย์สินในอนาคตหรือมรดกทางปปสก็ทำการสืบทรัพย์ได้ตามปวิยาเสพติดใหม่เพราะแล้วฝากนักค้าทั้งหลายนะครับให้พึงสังวรไว้วันนี้ท่านมีเงินท่านอาจจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับเราจะเปิดปฏิบัติการขุดลากถอนโคนทุกพื้นที่ในพื้นที่ภาคเจ็ดนะครับรถ เอ เนี่ยหมายว่าไงท่านปปส นี่เป็นสัญลักษณ์นะ
ไม่ใช่ครับเขาเขาเขียนเป็น
นั่นแหละ
ตัว เอ
อันนี้ของนี่อันนี้
อันนี้เป็น
ตรานะครับท่านจะเห็นว่าแหล่งที่มานะครับจะไม่เหมือนกันนะครับล็อตของเขาที่มาจากฝั่งนี้ที่น้องเขาพูดว่าประเทศเพื่อนบ้านส่งเข้ามาเนี่ย พอแล้วเป็นการจุดจุดตรวจของทองผาภูมิไม่ว่าจะเป็นจุดตรวจน้ำเกิกของ ทางด้าน ทางด้านเข้าไปสังขะหรือจุดตรวจต่างๆร่วมกับจุดมั่นคงของกองรังสุรศรีนะฮะเรามีการเพิ่มความเข้มยกระดับในการตรวจตราอย่างอย่างยิ่งในช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องแรงงานต่างด้าวก็ดีเรื่องอาวุธปืนอาวุธสงครามรวมทั้งยาเสพติดนะครับทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดเราจะบูรณาการทุกหน่วยงานและขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลและผบตรอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ